ตะวันว่าแม่ ตะวันนะ
ระวังไว้ก่อน เนี่ย
จับดีๆอย่าระวังมันร่วงลง สว่านนะ
ก็จับอัน ถ้าเรายิ่งกลางแล้วเนี่ย
หัว
เจาะหัวคนข้างล่าง
เอาดี
พี่ไปหน่อยนึงใช่ไหมพี่บอย
หึ
เอา
บันไดเธออะ
หางมาก่อน
ทาง
ๆเลยเออ
เอา ตรงนี้ ยังประมาณ 3-4 เส้นนี่แหละ
ดึงไป
ขยับมาขวาหน่อย มาทางแบงค์หน่อยขยับมาทางแบงค์หน่อย
เอา พอไหม
เอาคุณดูข้าง